พี่น้องเอ้ย กินอิ่มแล้วก็เล่นกัน พุ้นน่ะ ตกเที่ยงตกบ่ายก็นอน หลายคักเด้อพี่น้อง อยู่ข้างนอกก็หลายคักเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เต็มเลย อยู่ข้างในพุ้นก็มีน่ะ ลูกลายแดง มีตามทั้งหมดตามครอบครัว สี่ครอบครัวน่ะจ้ะ หลายคักหลายแน่อีแม่เอ้ย บ่หวาดบ่ไหวแต่สิเลี้ยง ไหนๆก็ออกมาแล้วก็เลี้ยงไป ตามมีตามเกิดไป แล้วแต่จะให้เขาไปรถเหยียบ โอ้ย สวยเอ้ย เล่นแฮงคัก สวยเล่นกับน้องก็ เดี๋ยว ดูเขาเล่นกับน้องเขา เดี๋ยว อ่ะ ป้าด แล่นตำกัน กระโดดดงๆ ตายแล้ว ผู้น้องก็ตายทั้งตัวแนวเนี่ย เล่นแนวก็ตายคอหลัว ตายคอหลัว ตายแท้ๆ เด็กน้อย สวย นี่สวยนี่ นี่สวยคักนี่ สวยหลาย สวยเล่นแฮง นี่แม่เขา บุญรอด บุญรอดนี่ก็ป่วยคักป่วยแน่เด้อพี่น้อง เอามารักษา รักษาหายแล้วก็ โอ้ย ก็เลยตั้งชื่อว่าให้บุญรอด นี่ก็ผลิตออกผลมาเนี่ย เผลอบ่ได้ พุ้นน่ะเล่นดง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 พี่น้องเอ้ย ม่วนหลาย ม่วนคักพุ้นน่ะ ว่า พุ้นน่ะ ม่วนหลายพุ้นน่ะ นี่ก็แม่สมจุก นี่ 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 ใบเงินเนี่ย นี่ใบเงินเนี่ย อ่ะ ม่วนหลายเนี่ย สีหมอก พุ้นน่ะ สมจุก พี่น้องเอ้ย พุ้น บ่ชนะ พุ้นน่ะ เจ็บตาปูดตาบวมตาเจ็บเบิดสุดตัวรถเล่นกันพุ้นน่ะ ก็สิคือเฮาแต่เด็กน้อยพุ้นล่ะเนาะ ม่วนกุบฟ้ากุบหมอก เอ้ย สนุกมาก เออ เอาก็ได้ ไอ้ดำปีนี่ก็บ่ถือกับหมู่ได้น่ะจ้ะ บ่เอาหมู่เด้อพี่น้อง บ่เอาไผเลยเด้อเนี่ย กับน้องน้อยๆ มันก็ตีเอาตบเอา โอ้ย ข้อยละกลุ้มใจกับมันหลาย เออ มันบ่ถือกับผู้ใด แต่ว่ามันก็อยู่ได้ นั่นน่ะ นี่ก็หนสิออกแต่ข้างนอกได้ นี่ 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 หาผู้ชาย นี่ นี่ สมจุก พุ้นน่ะ อ่ะ สวย อย่าทำน้อง ตายแล้วน้องมึงอ่ะ เอาเข้าไป เล่นอยู่บน เอา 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 เดี๋ยวตรงๆ เอาม่วน ม่วนหลายพี่น้อง ม่วน ม่วน โอ้ คักแน่ เอา เอา พุ้นอะ สีบอกแค่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ม่วนคักม่วนแน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอาเข้าไป เอา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทางนี้กับทางนี้ ม่วน พี่น้องเอ้ย มืออยู่แต่นำแมว นี่ นี่ ม่วนคัก สวยกับม่วนเล่น ไอ้นี่บ่เอาไผนะ นี่ นี่บ่เอาไผเลย นี่ สวยนี่ก็เล่นแฮงแฮงเด้ ม่วนหลายพี่น้องอะ เอ้ยเนาะ เห็นอยู่ใต้รถเพิ่น <laughs> แล่นกินเห็นกินเห็น <laughs> โอ้ย บ่ทนแต่สิหันกล้องนำพี่น้องเอ้ย หลายๆ จะกี่ถ่ายตัวใดก่อนเนี่ย พุ้นน่ะ เอ้ย เอา แม่รอดก็กินอย่างเดียวละพี่น้องเอ้ย อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้อง ซอยติดตาม ซอยกดติดตามให้นำเนี่ย คันฮักก็เอ็นดูเด็กน้อยก็ได้ สิพามาตามติดชีวิตค่ะ ว่าเขาสิใหญ่มาแบบใด ดื้อมึนส่ำใด แม่มันสิมีลูกอีกบ่ ให้เฮาปวดหัวอีกบ่ สิพยายามกันบ่ให้มีลูก กันให้มันดีที่สุดเท่าที่สิกันได้ เฮาบ่ต้องหวังว่ารัฐบาลเพิ่นสิมาเฮ็ดหมันให้เฮา เฮาจองบ่ทันเพิ่นดอกจ้ะ เพราะแต่เขาประกาศแค่นั้นล่ะ เขาก็ไปลงชื่อกันไว้เบิดแล้วค่ะ เฮาบ่มีทางสิทันเขาได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ ฮักและเอ็นดูเด็กน้อยเบิ่งคลิปให้ซื่อๆก็ได้จ้า ขอให้เบิ่งขอให้ติดตามนะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ กดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ